สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวการ์ดจอไม่ระบายความร้อนออกนะครับหรือว่าการ์ดจอของเราเนี่ยเล่นแล้วมีความร้อนสูงนะครับก็ คือเบื้องต้นนะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนซิลิโคนซิลิโคนแล้วไม่หายใช่ไหมครับผมสมมติว่าการ์ดจอของเพื่อนๆเนี่ยหรือว่าของลูกค้าเนี่ยที่มีเล่นแล้วความร้อนสูงนะครับใช้ซิลิโคนยี่ห้อดีๆแล้วความร้อนก็ยังขึ้นไป เจ็ดสิบแปดสิบ องศานะครับ อันนี้ก็เราก็จะมาบอกนะครับว่าในตัวการ์ดจอของเราเนี่ยมันก็จะมีซิงค์ระบายความร้อนที่เป็นตัวท่อนะครับจะมีน้ำยาอยู่ในท่อนะครับอันนี้การ์ดจอพวกนี้นะครับตัวรังผึ้งพวกนี้นะครับเป็นระบบปิดนะครับเป็นระบบปิดไม่มีรูนะครับในภายในท่อของตัวการ์ดจอระบายความร้อนหรือซิงค์ระบายความร้อนเนี่ยเขาจะมีน้ำยาหล่อเย็นนะครับเพื่อว่าจะระบายความร้อนออกมาที่รังผึ้งนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวการ์ดจอของเราหรือตัวน้ำยาในการ์ดจอหรือว่าตัวในซิงค์ระบายความร้อนเนี่ยมันเสื่อมน้ำยาในท่อเนี่ยมันเสื่อมนะครับมันจะทำให้ความร้อนเนี่ยไม่ถ่ายเทมาที่รังผึ้งนะครับความร้อนก็จะจมอยู่ตรงนี้ที่เดียวนะครับความร้อนจะไม่ไปไหนนะครับซึ่งเหมือนกับการ์ดจอตัวนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นซิงค์ระบายความร้อนของลูกค้าท่านนี้ที่เอาการ์ดจอมาซ่อมกับเรานะครับแต่ส่งงานไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวซิงค์ระบายความร้อนของเขาเนี่ยไม่ระบายความร้อนออกนะครับเขาก็เลยได้ไปซื้อ ตัวซิงค์ระบายความร้อนของมือสองมาให้เรา test นะครับว่าจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะ test เนี่ยเดี๋ยวเราจะไป เราจะแกะให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่า ให้สองตัวเนี้ยมีซิลิโคนยี่ห้อเดียวกันนะครับเพื่อว่าเวลาเรา test เราจะได้เห็นความแตกต่างนะครับไม่ใช่ว่า test อีกตัวใช้อีกซิลิโคนอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับพอ test อีกตัวหนึ่งก็ใช้ซิลิโคนยี่ห้อหนึ่งนะครับเพราะว่าซิลิโคนแต่ละยี่ห้อเนี่ยความร้อนของเขาจะไม่จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมา ลองซิลิโคน test ของเดิมออกก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราก็จะทำการ ลองซิลิโคนแบบเป็นหลอดแบบนี้นะครับซิลิโคนแบบถูกๆนะครับเพื่อว่าเราจะได้ดูความแตกต่างครับว่ามันสามารถระบายความร้อนออกได้หรือเปล่านะครับโอเคเราก็มาลองกันด้วยซิลิโคนนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามัน work แล้วเนี่ยเราค่อยเปลี่ยนเป็นซิลิโคนของยี่ห้อ Kingpin นะครับผม ตอนนี้เราจะลองซิลิโคนทั้งสองยี่ห้อเนี่ยครับถึงความร้อนของซิลิโคนยี่ห้อนี้จะมีความร้อนสูงนะครับแต่มันก็ไม่ได้ร้อนเท่ากับของเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองต่อ test ไปพร้อมๆกันนะครับว่า ซิลิโคนเอ้ยซิงค์ระบายความร้อนของเดิมเนี่ยของเขาเนี่ยมันระบายมันความร้อนมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ใครที่เปลี่ยนซิลิโคนแล้วเปลี่ยนยังไงก็ไม่หายนะครับก็ให้คิดได้เลยนะครับว่าตัวรังผึ้งของเราเนี่ยน้ำยาในตัวซิงค์ระบายความร้อนของเราเนี่ยอาจจะเสื่อมก็เป็นไปได้นะครับ โอเคเราก็จะมา test กันให้ดูก่อนกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดจอ test ก่อนแล้วนะเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างนะครับผม อ่าอันนี้เราต่อเข้าจอผ่าน Capture Card เลยนะครับ เพื่อว่าเราจะได้เห็นกันภาพมันชัดๆ ไม่ต้องผ่านมอนิเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองเข้า Windows ดูนะครับ แล้วเรา test เบื้องต้นก่อนนะครับว่า อ่า เดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวหาว่าพัดลมหมุนตัวเดียว โอเค เห็น เห็นไหมครับพัดลมหมุนสองตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะได้มา test กันนะครับ ว่าตัวซิงค์ระบายความร้อนเนี่ยเขาเขามีความร้อนของเดิมเนี่ยอยู่ที่กี่องศานะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้ของใหม่แล้วครับ โอเค เราก็เปิดโปรแกรม เอ เอส ไอ Afterburner มานะครับ แต่เราก็จะ ไม่กดเป็น manual นะครับ เราจะให้มันตั้ง auto นะครับ เพื่อเราจะได้ดูอุณหภูมิได้เต็มที่นะครับ ว่าอุณหภูมิของเดิมของเขาเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค เราก็จะได้มา กด test กันเลยแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ดูตัวพัดลมของเขาไปด้วยครับ ตอนนี้เปิดมาแป๊บเดียวความร้อนก็ขึ้นมาประมาณ แปดสิบห้า องศานะครับ ตัวพัดลมก็เริ่มหมุน auto นะครับ แต่ ตัว sink เนี่ยความร้อนมันปี๊ดไป แปดสิบเก้า องศารู้สึกมันจะตัดไปแล้วนะครับ มันร้อนเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราปิดก่อนแล้วกันนะครับ ความร้อนมันขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ โอเค เราปิดไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน sink แล้วกันเห็นไหมครับ ความร้อนตัวนี้ขึ้นปี๊ด อ่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ manual นะครับ อ่า เราปิด เราเพิ่มพัดลมให้มันแรงขึ้น มันก็จะช่วยได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Fermate ค้างนะครับ เดี๋ยวเราปิด Fermate ก่อน เห็นไหมครับ ขนาดเรา auto พัดลมนะครับ พัดลมให้มันแรงนะครับ อุณหภูมิตัว sink ยังอยู่ที่ สี่สิบสี่ องศาเลยนะครับ เห็นไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดพัดลม blow ขนาดนี้นะครับ ความร้อนมันต้องไม่ถึง สามสิบ องศานะครับ โดยรวมแล้วซิงค์ระบายความร้อนของเขาน่าจะตายแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แค่เราธรรมดาความร้อนก็ขึ้นไป สี่สิบ แล้วนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผิดปกติมากนะครับ เดี๋ยวเราเปิดพัดลมอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิยังขึ้นไป แปดสิบสอง แล้วครับ เห็นไหมครับ แปดสิบสี่ แล้ว เดี๋ยวคงน่าจะค้างครับ เดี๋ยวคงน่าจะค้าง โอเค เดี๋ยวเราก็จะได้ลองเปลี่ยนกันดูแล้วกันนะครับ ว่า อ่า อันนี้เราปิดแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าความร้อนมันจะขึ้นค่อนข้างสูงมากนะครับ เห็นไหมครับ สูงโคตรๆเลยอ่ะ โอเค เราปิดเลยแล้วกันนะครับ โอ้ เก้าสิบแล้วครับ ภาพลายเลยนะครับ มัน มันร้อนเกินไปนะครับ มันร้อนเกินไป มันร้อนจนชิปรับไม่ไหวครับ อ่า รู้สึกจะค้างไปเลยนะครับ เพราะว่าร้อนเกิน เครื่องตัดออกไปแล้วนะครับ โอ้โห เราไม่น่าลองนะครับ ชี้จนภาพลายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน shutdown ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อว่าจะได้ทำการ ลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ความร้อนขึ้นสูงมากๆนะครับ อ่า ตัวซิงค์ตัวนี้ก็ถือว่า น่าจะค่อนข้างน่าจะไม่รอดครับ เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองเปลี่ยนตัวซิงค์ระบายความร้อนดูนะครับเอาตัวนี้ออกไปเลยนะครับ สูงจนภาพลายเลยนะครับ เปลี่ยนออกไปเลยนะครับผม แล้วเราก็เอาซิงค์ตัวใหม่ที่เขาซื้อมาให้เรานะครับซื้อเป็นของมือสองมานะครับมาใส่ เช็คของเดิมใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองใหม่ <coughs> เห็นครับความร้อนแค่ตอนมันอยู่คงที่ปกตินะครับความร้อนมันก็ขึ้นไปที่ประมาณสี่สิบองศานะครับขนาดเราเปิดเปล่าๆไม่มีอะไรนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันต้องไม่ถึงนะครับมันต้องอยู่ประมาณสักสามสิบองศานะครับก็ยี่สิบยี่สิบต้นยี่สิบปลายๆนะครับ ไม่ได้สามสิบนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเพราะว่าสายไฟมันจะค้ำๆกันอยู่ โอเค อ่าเรามาลองดูตัวใหม่กันนะครับก่อนที่เราจะทำต่อ เทสกันเลยแล้วกันนะครับว่าความร้อนตัวนี้จะขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตะกี้นี้แค่เปิดแป๊บเดียวความร้อนก็ขึ้นไปปี๊ดแล้วนะครับโอเคเรามาเริ่มตัวนี้กัน ดูซิว่าพัดลมมันหมุนสองตัวหรือเปล่าเนาะโอเค เขาซื้อมานะครับเขาก็ไม่รู้ว่าพัดลมดีหรือเปล่านะครับอ่ะพัดลมทำไม อ๋อ <laughs> เหมือนพัดลมข้างนี้ที่เขาซื้อมาจะไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวเราไม่เป็นไรนะครับเราลองที่ตัวซิงก์ก่อนก็ได้นะครับพัดลมเดี๋ยวเราย้ายจากตัวนู้นมาใส่ก็ได้นะครับเราก็แจ้งเขาว่า ซิงค์ที่เขาซื้อมาเนี่ยคืออาจจะดีนะครับแต่ตัวพัดลมอาจจะไม่ดีครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเขาเรียกว่าเดี๋ยวเราจะลองเปิด เอ็ม เอส ไอ เหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับเพื่อดูพัดลมครับว่าของเดิมของเขาเนี่ยอุณหภูมิก็ซัดไปสี่สิบแล้วนะครับ พัดลมตัวนี้มีเสียงดังนะครับพัดลมมีเสียงดังครับฮ่า อ่าเราลองมาดูนะครับอุณหภูมิเห็นความแตกต่างครับตรงนี้อยู่แค่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าองศานะครับแต่ของเดิมที่เราเปิดให้ดูนะครับแค่เปิดธรรมดาเนี่ยมันก็อยู่สี่สิบองศาแล้วครับโอ้ตัวนี้พัดลมไม่ดีนะครับพัดลมไม่ดี แต่ไม่เป็นไรนะคลิปนี้เรามาเทสเรื่องซิงค์ระบายความร้อนนะครับพัดลมไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะได้เห็นความแตกต่างของซิงค์ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับโอ้ดังมาก โอเคเงียบแล้วมันน่าจะเบี้ยวเบี้ยวว่ะ <laughs> เคาะแล้วหายเลยนะครับเคาะแล้วหายเลยโอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอ่าตอนนี้พัดลมก็น่าจะหมุนดีอาจจะติดเรื่องสายไฟที่อยู่ด้านล่างก็ได้นะครับเราเห็นสายไฟที่มันโดดๆมาครับเดี๋ยวเราค่อย ไวริ่งสายไฟให้เขาใหม่แล้วกันนะครับพัดลมก็เท่าที่ดูก็น่าจะโอเคอยู่ครับน่าจะดีอยู่แต่มันน่าจะมีปัญหาเรื่องสายไฟที่อยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบหกองศายี่สิบเจ็ดองศานะครับเห็นความแตกต่างไหมครับก่อนตะกี้นี้ก่อนที่เราจะได้เปลี่ยนซิงค์ระบายความร้อนเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่สี่สิบองศานะครับคือเราเราเราระบุได้นะครับซิงค์ระบายความร้อนตายแน่นอนนะครับ อ่าอันนี้เราจะตั้งให้มันตั้ง auto นะครับพัดลมจะให้มันละเริ่มที่รอบต่ำๆก่อนนะครับอ่า เพื่อเราจะได้มาดูนะครับอุณหภูมิของเขามันจะขึ้นไปถึงแปดสิบหรือเปล่านะครับขนาดเราไม่ได้ manual พัดลมนะครับ เปอร์เซ็นต์ด้านขวานี่คือเปอร์เซ็นต์รอบพัดลมนะครับคือตอนนี้พัดลมของเขายังไม่หมุนนะครับแต่การ์ดจอเขาทำงานที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่าอุณหภูมิยังอยู่ห้าสิบสามองศานะครับเห็นไหมครับ ต่างกันมากเลยใช่ไหมครับกับกับตัวซิงค์ระบายความร้อนของเดิมนะครับอันนี้ขนาดเราไม่ได้โบพัดลมนะครับพัดลมยังไม่ได้ manual นะครับอ่าพัดลมเริ่มมานะครับอุณหภูมิขนาดนี้เราใช้ซิลิโคนถูกๆนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ซิลิโคนดีๆเนี่ย ตัวซิงค์ระบายความร้อนเขาน่าจะลดลงนะครับอ่า ก็มีมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าตัวซิงค์ตัวนี้เสียแน่นอนไม่ต้องเป็นไปได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซิงค์ระบายความร้อนตายนะครับหรือว่าเสียเลยนั่นเองนะครับเห็นไหมครับนี่แหละคือความแตกต่างเวลาถ้าเกิดว่าใครที่หรือ การ์ดจอมาลองซิลิโคนใหม่แล้วความร้อนยังขึ้นอยู่นะครับต้องดูคลิปนี้เลยนะครับว่าซิงค์ระบายความร้อนของท่านตายแน่นอนนะครับเห็นไหมครับ นี่ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่หกสิบเก้าองศานะครับพัดลมรันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เราใช้ซิลิโคนถูกๆนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น Kingpin อุณหภูมิจะลดมากกว่านี้นะครับมันจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ อ่าตอนนี้เจ็ดสิบองศานะครับเราจะรันรอบเป็นนวดพัดลมให้มันประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าพัดลมเรามาละ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดูซิว่าอุณหภูมิมันจะลดลงหรือเปล่า พัดลมของเขาดีนะครับที่มันมีปัญหามันน่าจะเรื่องสายไฟที่อยู่ด้านล่างครับมันน่าจะค้างมันอยู่พัดลมดีครับตอนแรกที่มันเรารู้สึกมันไม่หมุนเพราะว่ามันติดสายไฟนะครับ อ่าพัดลมอยู่ที่ รอบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่นี้ก็เห็นความแตกต่างแล้วนะว่าตัวซิงค์ระบายความร้อนของเขาเนี่ยมันดีกว่าแน่นอนนะครับไอตัวนี้เดี๋ยวเราไปลองซิลิโคนเป็นของ Kingpin เนี่ยความร้อนจะลดลงมาเยอะนะครับลดลงกว่าเยอะประมาณเกือบ เจ็ดแปด องศาได้นะครับก็คือตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้กันแล้วกันนะครับ โอเคก็ เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างซิงค์ระบายความร้อนที่ดีกับซิงค์ระบายความร้อนไม่ดีนะครับเห็นไหมครับเห็นความแตกต่างเลยเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมแล้วกันนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวเราปิดตัวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วเราก็จะมาดู ดูตรงนี้แล้วกันนะครับเห็นไหมครับอุณหภูมิลดฮวบเลยนะครับ อ่า อุณหภูมิลดฮวบเลยนะครับลดฮวบเลยนะครับเหลือ สี่สิบเก้า แล้วนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยอุณหภูมิมันก็สูงปี๊ดนะครับสูงปี๊ดรันแบบไม่มีอะไรเลยอุณหภูมิก็ยังอยู่ที่ สี่สิบหก องศาเลยครับอันนี้แบบเดี๋ยวเราปิด FurMark ไปเลยนะครับเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับก็ตอนนี้อุณหภูมิก็ตกมาเหลือ สี่สิบ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆลดลงลดลงนะครับเพราะว่ามันจะมีความร้อนที่คงค้างอยู่นะครับก็โดยรวมแล้วการ์ดจอตัวนี้ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่เปลี่ยนซิลิโคนใหม่แล้วก็ความร้อนก็ยังขึ้นอยู่นะครับก็ให้คิดได้เลยนะครับว่าซิลิโคนของท่านเอ้ยซิงค์ระบายความร้อนของท่านเนี่ยเสียหายหรือว่าตายแน่นอนนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมแล้วกันนะครับก็เราก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ